ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC คนเฮ็ดมัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พบกันกับ ช่องคนเฮ็ดมันนะครับ ช่องสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ เรามาเรียนรู้ไปนำกัน มื้อนี้บรรยากาศแลงๆครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งไร่มันเราคือเก่าเนาะครับ มาคนเดียวตามเคยครับผม มื้อนี้มาขุด เช็คหัวมันสำปะหลังนะครับผม ระยอง15นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ด้านขวามือนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นเกษตรศาสตร์80 เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ผมได้ขุดทำการไว้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ แต่ว่าบ่เลือกก็เลือกอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งต้นที่เพิ่น สมบูรณ์นะครับ ก็คือ ท่อนพันธุ์ก็ค่อนข้างจะใหญ่ใช้ได้อยู่ เพราะว่าเป็นมันปลูกผ่าแล้งเนาะครับ เป็นสายพันธุ์ระยอง15นะครับ อันนี้เป็นแปลงขยายท่อนพันธุ์ของผม นี่เนาะครับ เทียบกับขวดน้ำ600 ml พี่น้องเบิ่ง ผ่านบ่ครับ อันนี้ก็ลองมาเช็คเบิ่งแปลงซื่อๆเด้อครับ ก็เลยว่า ถ่ายให้พี่น้อง ได้รับชมนำกัน เพราะว่า น่าจะ ต้นเดือนกันยาครับผม จะได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะครับ ก็เลยลองมาขุดเช็คเบิ่ง เพราะว่าฝนก็ ค่อนข้าง เร่งอยู่จักหน่อย ก็เลยมาเช็คเบิ่งว่าเพิ่นจะเน่าบ่นะครับ ถ้าเน่าก็จะได้ กู้เร็วขึ้นกว่าเก่า อันนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะครับ บ่มีเน่าเนาะครับ เบิ่งจากลักษณะต้นแล้วบ่มีใบเหลืองใบหยัง ก็เลยมาขุดเช็คหัวเบิ่งครับ นี่นะครับ ลักษณะต้นเพิ่นมันผ่าแล้งมา ก็ ประมาณ หัวแม่มือได้อยู่นะครับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือ ตัดออกมาแล้วเส้นผ่านศูนย์กลางก็น่าจะประมาณเหรียญ10นะครับ ก็ หัว ใหญ่ยาวถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เป็นมันที่ ปลูกระยะสั้นได้นะครับ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตั้งแต่8เดือนนะครับ ทาง เพิ่นเคลมว่าจั่งซั้นล่ะ นักวิชาการที่เพิ่นเฮ็ดสายพันธุ์ออกมาเนาะ แต่ว่าวัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้เท่าใดก็ จั่งมาว่ากันอีกเที่ยหนึ่ง อันนี้ผมได้ท่อนพันธุ์มาปีที่แล้วเนาะครับก็ปลูกมา ก็ ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ เป็นมันปลูกข้ามแล้งเนาะครับหัวก็อาจจะ บ่ดกบ่หลายปานใดเนาะครับผม เพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงขยายพันธุ์ของผม แต่ว่าก็ เรื่อง ความใหญ่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะครับ นี่เนาะครับสภาพแปลงเนาะครับ ผม ตั้งใจว่าจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตต้นเดือนหน้าเนาะครับ ต้นเดือนหน้าเพิ่นว่า ต้นเดือนกันยาเนาะครับ ต้นเดือนกันยาว่าจะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะครับ นี่เนาะครับลักษณะ ต้นแล้วก็ ข้อตาเพิ่น ก็ค่อนข้าง จะถี่นะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ ผิวเผินคล้ายๆกันนะครับกับ เกษตรศาสตร์80นะครับแต่ว่าตาเพิ่นของเกษตรศาสตร์80มันจะเหลี่ยมมันจะ ไขว้กันอยู่ตำแหน่งตาใบของเพิ่นเนาะครับ นี่ก็ บ่มีหยังหลายครับมาขุดเช็กเบิ่งตรวจสภาพแปลงก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ อันนี้เป็นของแถมเด้อพี่น้อง อันนี้เป็น เกษตรศาสตร์80เนาะครับ อันนี้ครับเพิ่นก็จะแตกกิ่งน้อยออกมา อันนี้ผมได้ทำการหักออกนะครับ พี่น้องเบิ่งดีๆนะครับ ตาใบเพิ่นจะไขว้กันอยู่ อันนี้ต้นก็ประมาณเพียงอกนะครับมันผ่าแล้งมา นี่ครับสำหรับสีของเพิ่น เผื่อ มีคนมาหลอกขายเนาะครับท่อนพันธุ์ก็ เบิ่ง ดีๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นห่วงเด้อครับผม จั่งใดมื้อนี้คนเฮ็ดมันก็สวัสดีครับ